โอ้ละโทษนะยาวกลัวตาตักลำกลัว
นี่ครับบรรยากาศก่อนแข่งราวดินไทย
ควันอะไรเต้นเลย กว่าเปล่าเลยพนักงานครับ
สวัสดีครับ พวกจอง เสื้อเมกบายเสื้อกินหญ้ากันครับช่อง YouTube วันนี้ก็มาราวดินไทยครับ คนก็เต็มเลยครับวันนี้ กำลังกรรมการกำลังหยิบจาลาก ว่าติดเบอร์อะไรอยู่ นี่ครับ ไหนวะ กันเจอ ยกเรกกับยกเรก ยกคัดยกคัดวันนี้ มันลอยลงไหนวะ เตรียมตัวหยิบชาลากครับ พวกจองเสื้อเมกบายเสื้อกินหญ้ากันครับ วันนี้9 28เนก
เอาหยิบเลย
เราดินใจครับ
เอลงล่างหน้าโคขึ้นบนเลยเอาเอง
มาชมกันเลยครับ
นี่ไปอุ้มได้ไหมนี่
หก หกโคหน้าขึ้นบน
ไหนวะ 1 2 3 4 5ขั้นส่งมาครับ
ครับไอ้เบอร์หกตัวนี้นะตัวเละเดี๋ยวขึ้นบนท่านเชย นั่นเละดีนะ
โอ้เอาลงไปเลยลงไปเลย
มอ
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 มอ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 
มอ มอ มอ
กัน
ไม่ตาเร็วไม่ตาเร็ว
เลย
สองคำ
ส่งครับไปไหนวะ
หนึ่ง ตัวกลมดำอยู่นะ
เร็ว
พลิกเคลี้ยวพลิกเคลี้ยวพลิกเคลี้ยว
เร็วกันที่กันก่อน
คำเดียวนะ
เดียวกันอยู่
หนึ่ง
เอาลงลงลง
อยู่
ลงลง
มาเข้ามาไป
โอ้เร็วเร็วเร็ว
สอง สองคำ
ส่งครับตัวต่อไป
พลิกเคลี้ยวพลิกเคลี้ยวเลยดีนะ พลิกเคลี้ยวนะเลยดี พลิกเคลี้ยวไม่ดี หนึ่ง สอง สองคำก้อนเดียวนะ
นัด นัด เอา
เร็ว หนึ่ง หนึ่งคำหน้าไปทายหน้า
ผมเอาอยู่เนี่ย
นู่นอะไรต้อง
ตรงโลก จีน
โอ้ก็เรียกนิกแล้วเว้ย
มาตามาตา เปียบแล้วเปียบแล้ว
ขั้นคุยนะขั้นคุยแล่ให้ดีลองกิ๊กคุยว่ากิ๊กเดียวคุย
เปียบมาเลยเปียบมาเลย มาแล้ว
กันพี่
มาแล้ว
หนึ่งมาแล้วครับหนึ่งไม่รู้ก็เคย สอง
กู
สามกับสาม
สามคำหมดขั้น
อร่อยมันอร่อยมัน
เบียร์เดี๋ยว หนึ่งกับตัวนี้
โรเร็วโรเร็วโรคน
สองแล้วครับมาเป็นสองโลกแล้ว
เร็ว
สอง
คำหน้า หนึ่งได้
สี่กับสี่ หนึ่งหัวดีครับ
สองคำหน้าหมดขั้น หนึ่ง สองแล้วหน้าเบิ้ลแล้วที่หนึ่ง สามสี่
อยู่
สี่คำ
ส่งขู่กับส่งขู่
หนึ่ง
โทษครับ
สอง
เร็วทีเดียว ทีก็
สาม
นกก็ง่าย
สามคำหมดขั้น
เดี๋ยว ได้ครูหมอ
ตั้งได้นะอะไรว่าเลยเลย
ตัวนี้เดี๋ยววะ คู่เนี่ย
เท้าเลย
กันซ้ำครับกันซ้ำนกส่งนะ
ตกข้าวเรื่อง
คำหมดขั้น
กันสี่
เปรี้ยว
ขอสู้กันเนาะกันนะ
ไม่ได้ทำทื่อนะเพราะว่านกเปิ้ลก็ล่างอยู่
หนึ่งเกี่ยวแควกัน เร็ว เร็วคำเดียวหมดขั้น
โรเร็ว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  โรเร็ว โรเร็ว
หนึ่งคำ
โรก็ลุย
สามได้ได้โอ้นาย
ได้เฮ้ย
เอา ได้เร็ว เคลียร์
ก่อนตบมือเราอย่างนี้ได้
เคลียร์
ทำเบ็ดเลย
ไม่มี
บอสแล้วครับตึงตาบอสแล้ว พอแล้ว
บอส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 
ดอกเดียวดิ ตรงมาดิตรงมาดิ
บอสเอ้ยบอสหนึ่งคำ
ตัวนี้ตัวกัน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ยกเคยเห็น
เฮ้ย
มันมาจะโค้งมั้ย
ทันมานี่ ไม่รักดอกก็มีทิศนึง
เราเรียก ตอนนี้ไม่ใช่หรอก
โบกี้ไหม โบกี้ไหม
ไม่ โอ้โดนตีน
ไม่มี
ตัวเรามาก
โอ้ที่เดียว ช่องข้ามมดขั้น
โดนก่อนเนาะ โดนกันติดอ่ะ
หลับกันเลย
หลับกันเลย
หลับกันถึงเลยเราเดียว
มันงอไปเลย เงียบมันเลยเฮ้ย ทำมาดูมัน
อืม
ก็แล้ววะ เนี่ย ไอ้ยะ คนเลือกเรื่องเงินวะ
นะ ครับเราดินเตยครับเราดินเตย หัวกี่ดอกอะสี่ไหมวะ สี่ดอกอะ หัวสี่ดอกครับ เด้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  แต่ได้มาลังเบื่อนะตึ้น โอ้